จะเป็นอย่างไรเมื่อผีสาวเท้าแดงเดินย่างสามขุมกลับมาในพระนครเพื่อตามหาบ้านที่อบอุ่น ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมา recap ซีรีส์เรื่อง The Glory สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง ก็สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk About เหล่ากงกับ recap ซีรีส์ อี พี ที่สามแล้วนะคะ เรื่องราวในวันนี้เออขอนำเสนอเรื่อง The Glory สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง เพิ่ง stream จบไปเลยนะคะ เมื่อวานนี้ร้อนๆ แล้วคือตอนนี้กำลังอินมากๆก็เลยขอแซงคิว recap เรื่องนี้ก่อนเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเออกะจะทำ recap เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทราก่อนแต่ เพราะว่าเออเออแอบดองเกมขวบทความเอาไว้ แต่ว่าพอดีว่า เพิ่งดูเรื่องนี้จบแล้วเมื่อเช้านี้ก็เลยอยากทำสคริปต์อัพอัดไว้แล้วก็เลยเอามาปล่อยก่อนเลยดีกว่า เพราะว่ากำลังติดลมนะคะ ประเดี๋ยวจะลืมความรู้สึก เมื่อดูเสร็จแล้วไปซะก่อนนะคะ อ่าเรามาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นบทประพันธ์ชื่อเดียวกันนะคะ สร้างจากบทประพันธ์ชื่อเดียวกัน อ่ามีชื่อเรื่องภาษาไทยว่าสตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่งนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษ The Glory นะคะ เป็นผลงานการกำกับของคุณหยางหลงนะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยเฉินตูหลิง ชิงวินหลาย เหอหงซาน อีเหรินไท่ ว่านจิงหลงและคุณหวังเยี่ยนนะคะ เอ่อ เป็นซีรีส์ costume ประวัติศาสตร์นะคะ แนว horror สะเทือนขวัญ สืบสวนและสอบสวนนะคะ ในส่วนของตัวเนื้อเรื่องหลักตามนิยายเนี่ยเราจะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่าหลักๆแล้วมันค่อนข้างจะเปลี่ยนไปจากนิยายต้นฉบับเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เอ่อ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่เออคิดว่า พูดได้เลยว่ามันมันทำออกมาได้ดีกว่านิยายมากๆนะคะ เอ่อ setting ของเรื่องนี้จะอยู่ในราชวงศ์ซ่งนะคะ แต่ ในเส้นเรื่องเนี่ยจะไม่ได้กล่าวถึงว่า เอ่อ อยู่ในซ่งราชสกไหนหรือตรงกับพระมหากษัตริย์องค์ใดนะคะ โดย mood tone ของเรื่องมันก็ ไม่ได้ dark เพราะสีสันของเรื่องมุมกล้องหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่ที่มัน dark อ่ะ มัน dark เพราะเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเนื้อเรื่องนั้นต่างหากค่ะ แล้วเรื่องของเอ่อนักแสดงนำนะคะ พระนางคู่นี้หลายๆท่านอาจจะมองว่าเป็นพระนาง tier สอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้เป็น เป็นพระนางที่ฝีไม้ลายมือไม่ได้เป็น tier สองแต่อย่างใดเลยนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะนางเอกนะคะ คุณเฉินตูหลิงนะคะ คนนี้นี่น้องคนนี้นี่เขา รับงานเยอะมากนะคะ เหมือนเป็นหนี้สักร้อยล้านนะคะ ทั้งๆที่นางรวยมากนะคะ แต่นางก็ยังรับงานแบบโหดโหดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวประกอบนางร้ายนางเอก นางรับหมดนะคะ ยอมใจในความขยันของน้องคนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราเห็นหน้านางนี่แบบว่าเดือดปีเฉพาะปีที่แล้วนี่หลายเรื่องมากนะคะ ส่วนพระเอกนะคะ คุณฉินอินไหลเนี่ย ก็ฝากฝีไม้ลายมือไว้หลายเรื่องนะคะ ซีรีส์ที่สร้างชื่อให้นางให้พระเอกของเราคนนี้ก็คือเอ่อคืนฝันสู่ต้าชิง แล้วก็ปฐพีไร้ไร้พ่ายนะคะ เล่นเป็น องครักษ์สุดหล่อนะคะดูแล้ว <laughs> หล่อจังเลยนะคะ แต่ก็มันก็มีแอบมีแอบมีดราม่าเล็กๆนะคะว่าเอ๊ะทำไมน้องซิงแหวนยังไม่หล่ออะไรเงี้ยแต่แต่ทุกคนดูนะคะดูนะคะดูหน้านะคะนี่นี่นี่คือ คือหน้าของคนไม่หล่อ <laughs> เอาอะไรมาไม่หล่อ <laughs> ก็คือคือพอเห็นดราม่าแล้วก็เอ๊ะเธอ อยากรู้ว่าคนที่บูลลี่น้องนี่หน้าตาเป็นยังไง <laughs> ก็อย่างนี้ไม่หล่อแล้วเอาอะไรมาหล่อเนาะ <laughs> อ่ะเรามาเข้าเรื่องต่อไปกันดีกว่านะคะ เนื้อเรื่องย่อของเรื่องนี้นะคะจะกล่าวถึงคุณหนูสามแห่งสกุลโชจวงนะคะเด็กสาวที่มีโชคชะตาอาภัพนะคะนางเกิดในวันที่ปู่ของนางเสียชีวิตทำให้เป็นช่องโหว่ทำให้นางถูกใส่ร้ายว่าเป็นผีสาวเท้าแดงที่กลับชาติลงมาเกิด ทำให้ครอบครัวของนางเนี่ยได้ส่งนางให้ไปอยู่กับเพื่อน เอ่อร่วมเรียนของบิดาที่หมู่บ้านในชนบท ในเมืองนั้นมีชื่อว่าต้านโจตั้งแต่แบบเบาะ ต้านโจเนี่ยจะอยู่ห่างไกลจากพระนครเป็นอย่างมากนะคะ จวงหานเยี่ยนโดนทรมานโดนทำร้ายร่างกายถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวถูกบังคับให้อดอาหารโดยที่นางไม่เคยได้อยู่สบายเลยนะคะนางโดนทำร้ายอย่างนั้นตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็ไม่เคยรู้ว่าครอบครัวเป็นอย่างไรสิ่งเดียวที่ทำให้จวงหานเยี่ยนจดจำได้เสมอมาคือนางทราบแต่เพียงว่านางมีพ่อเป็นข้าราชการมีท่านแม่เป็นสตรีสูงศักดิ์ในพระนคร แต่ถึงแม้ว่านางจะอยู่กับเพื่อนของพ่อที่ดูเหมือนจะเป็นคนไม่ดีแต่เขาเป็นก็เป็นบัณฑิตที่มีความรู้ก็เลยทำให้จวงหานเยี่ยนเนี่ยสามารถอ่านออกเขียนได้แล้วก็ทำให้นางได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือและตำรามากมายจวงหานเยี่ยนจึงไม่ได้ด้อยกว่าสตรีนางใดในเรื่องของการศึกษาเลยนะคะ จวงหานเยี่ยนเป็นคนที่มีความรู้ค่อนข้างมากนะคะเมื่อตอนที่จวงหานเยี่ยนอายุได้สิบเจ็ดปีชะตาได้พลิกผันเมื่อสหายของบิดานั้นคิดเห็นจะขายนางไปเป็นคณิกาเช่นนั้นแล้ว หานเยี่ยนจำเป็นต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อเอาชีวิตรอดนางได้สังหารคนในครอบครัวของสหายของบิดาและหนีกลับมาที่พระนคร เมื่อจวงหานเยี่ยนเดินทางมาถึงพระนครนางคิดว่านางจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองเสียทีแต่แล้วมันกลับไม่ได้ง่ายดายอย่างที่นางคิดสมาชิกของคนในครอบครัวในบ้านของนางต่างก็มีปมในจิตใจมีแผนการร้ายต่างๆไม่เว้นแม้กระทั่งแม่ของนางที่ดูจะไม่ต้อนรับนางเอาเสียเลยเรื่องราวของเรือนหลังที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนผูกเป็นปมมัดใหญ่ เราจะได้เห็นความพยายามของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ไม่เคยรู้จักความรักไม่เคยรู้จักคำว่าบ้าน นางทำทุกวิถีทาง ที่จะต่อสู้ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีบ้านที่แสนอบอุ่นและเต็มไปด้วยความรัก ขณะที่นางพยายามอย่างเต็มที่นั้นนางกลับค้นพบว่าครอบครัวเล็กๆของนางได้เข้าไปเกี่ยวพันกับคดีฉ้อราษฎร์บังหลวงในพระนคร เรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ที่ WeTV นะคะ เนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะ dark นิดนึงนะคะ นอกจากเนื่องจากว่าตัวละครหลักนะคะ คือจวงหันเยี่ยนเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีปมในใจที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เขาโดนครอบนางเนี่ยโดนครอบครัวทิ้งตั้งแต่ยังเล็ก แล้วก็จะต้องเอาชีวิตรอดนะคะทำให้นางแบบขวนขวายความหาความรัก แล้วก็หวงแหนสิ่งที่ตัวเองมีเป็นอย่างมากนะคะ มันทำให้เกิด เอ่อ เรื่องราวต่างๆที่แบบ คือนางไม่กลัวเลย จงหันเยี่ยงเป็นคนที่ไม่กลัว ไม่กลัวว่าตัวเองจะตาย แต่นางกลัวที่จะไม่มีใครอยู่กับนางมากกว่า เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างฟู่หวินซีกับจวงหันเยี่ยน พระนางของเรานะคะ ในความรู้สึกของเออเลยนะ คือสองคนเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดยากจะเข้าใจนะคะ สองคนนี้นี่เขาค่อนข้างจะผูกพันพันกันแปลกๆ เขาผูกพันกันด้วยผลประโยชน์ หรือเปล่า มามองในอีกมุมหนึ่งมันก็ไม่ใช่นะคะ จะว่าที่เขาอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยมันเป็นความรักมันก็ไม่เชิงอีก เพราะว่ามันค่อนข้างจะคลุมเครือ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันจะดูไร้คำตอบ แต่มันกลับมีคำตอบในทุกๆการกระทำนะคะ ตอนที่จงหันเยี่ยงย่างเท้าเข้ามาในพระนครนางก็ มีโอกาสได้พบกับฟู่อินซีรองเจ้ากรมตุลาการแห่งศาลต้าหลี่ซื่อนะคะ <coughs> คนผู้นี้นี่เคยมั่นหมายกับนางมาก่อนตั้งแต่ตั้งแต่เกิดนะคะ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ จวงหานเยี่ยนจะต้องถูกส่งตัวไปที่ต้านโจว ทำให้เขาต้องสมรสกับพี่สาวคนโตคนละแม่ ของจวงหานเยี่ยนไปก่อนตามสัญญานะคะ เอ่อ ตอนแรกที่เจอกันเนี่ยฟู่วินซีเนี่ย ก็สงสัยในพฤติกรรม ของจวงหานเยี่ยน เขาก็เลยพยายามตามสืบเรื่องคดีฆาตกรรมที่ต้านโจว แล้วเขาก็ได้ค้นพบว่าฆาตกรในคดี ฆาตกรรม สองสามีภรรยาที่ต้านโจวนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน คือแม่หญิงตัวเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่ถึงฟู่วินซีจะทราบว่าฆาตกรในคดีนั้นเป็นใคร เขาก็ไม่เคยคิดเห็นจะจับแม่นางน้อยผู้นั้นมาดำเนินคดี จวงหานเยี่ยนในสายตาของฟู่วินซีนั้น มันมีแรงดึงดูดบางอย่าง ทำให้เขาไม่อาจจะต้านทานได้ เขาไม่อาจจะละสายตาจากนางได้ เพราะเขาไม่รู้ว่านางจะทำอะไรต่อไป ในตอนแรกที่เขาจับตามองนางนั้น เพราะว่าเขากำลังตามหาแม่สีเรือนที่เป็นกุนซือ นางผู้นั้นจะต้องฉลาดพอแล้วก็ สามารถที่จะดูแลครอบครัวของเขาได้ แม้นยามที่เขาไม่อยู่ในโลกใบนี้แล้ว ที่เขาคิดเห็นเช่นนั้นเพราะว่าเขามีลูกเล็กๆหนึ่งคน กับมารดาที่แก่ชรา และคดีที่เขากำลังสืบอยู่นั้นมันไม่คืบหน้า และอีกประการหนึ่งก็คือตัวเขาเองก็จะเจ็บออดๆแอดแอดมาตั้งแต่ตอนที่ภรรยาของเขาโดนวางยาพิษในสุรา ซึ่งสุราจากนั้นเขาก็ได้กินเข้าไปครึ่งหนึ่ง ทำให้เขาติดพิษตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฟู่อินซี เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเย็นชา และเขาก็จะชินชากับการถือดาบเพียงลำพัง เขาไม่เคยคาดหวังว่าชีวิตนี้จะอยู่ได้นานยาวนานสักเท่าไหร่ แต่เมื่อวันหนึ่งได้พบกับจวงหันเยี่ยน แม้แม่นางน้อยผู้นั้นจะเหมือนลูกแมวตัวเล็กๆที่สั่นเทาด้วยความกลัว และพร้อมที่จะจิกกัดทุกคนที่ทำร้ายนาง หน้าเสือนางอาจจะดูอ่อนโยนบอบบาง แต่นางกลับทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องความรักของนาง ครอบครัวของนาง บ้านของนาง นั่นทำให้เขารู้สึกสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เขาเคยพูดในตอนหนึ่งว่านางทำให้เขารู้สึกไม่อยากตาย เขาได้มองได้แต่มองนางจากข้างหลัง หลังที่เย็นชาเย็นเยียบแต่น่าค้นหา และพร้อมที่จะบินจากไปได้ทุกเวลาเหมือนห่านป่าที่รักอิสระ สมกับชื่อของนางจริงๆนะคะ สำหรับเขาแล้วนี่จงหานนี่คือคนที่เขาตามหาและสุดท้ายก็กลายเป็นเขาเองที่ไม่อาจจะละสายตาไปจากนางได้ เป็นเขาเองที่หลงเข้าไปอยู่ในวังวนแห่งดำมืดที่ไร้หนทางออกของนาง เขาทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้นางมาและเขาก็ได้นางมาจริงๆ แม้ในตอนแรกความสัมพันธ์ของเขาและเธอเนี่ยจะกระท่อนกระแท่นเพราะจวงหานเยี่ยงนางไม่ไว้ใจใครสักคนนอกจากแม่ของนางเลย ในสายตาของจวงหานเยี่ยงนางมองว่าฟู่อินซีคือบุคคลอันตราย นางคิดว่าการที่ฟู่อินซีไม่จับนางเข้าตาราง เพราะว่าเขาต้องการจะควบคุมจุดอ่อนของนางและจะใช้นางเป็นเบี้ยเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของเขาเอง ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ฟู่อินซี ใช้จวงหานเยี่ยนเป็นเบี้ยเพื่อสืบคดี และจวงหานเยี่ยเอง ก็ใช้ฟู่อินซีเพื่อเป็นเบี้ยให้นางได้แก้แค้น ความสัมพันธ์ของคนสองคนนี้มันเริ่มต้นจากความระแวง ระวัง หลอกใช้ แต่เมื่อสองคนได้ใช้เวลาร่วมกัน จวงหานเยี่ยนก็เริ่มลดกำแพงความกลัวลง นางได้ค้นพบว่าทุกๆครั้งที่นางเสียใจดีใจ ทุกช่วงเวลาที่แสนเจ็บปวด และไม่สามารถก้าวผ่านความทรมานนั้นไปได้ มีเพียงฟู่อินซีเท่านั้นที่คอยอยู่เคียงข้างนาง ฟู่อินซี ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับจวงหานเยี่ยนว่าจะมอบบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก และอบอุ่นให้กับนาง มันเป็นการบอกรักที่ไม่มีความไม่มีคำว่ารักสักคำให้คนดูยิ่งเราได้ชื่นใจสักนิดเลย <laughs> โอ้ย คนหนึ่งก็ เจ้ายศเจ้าอย่างคนหนึ่งก็ซึนดาเละนะคะ คือคือเรื่องนี้คือซึนดาเละทั้งคู่ <laughs> คือดูไปทั้งเรื่องก็รู้สึกว่าเออ รักกันแต่แบบหยุ่มกันทั้งเรื่อง นี่ นางเอกนี่แบบว่า จิ้มพระเอกไปหลายรอบ <laughs> ขออนุญาตให้นิยามความหมายของคู่รักคู่นี้นะคะคือคู่รักใส่เสียบ <laughs> คนนึงเสียบคอคนนึงเสียบท้องนะคะ คือนางเอกนี่จะเสียบคอพระเอกหลายรอบมากเลยแล้วพระเอกก็เราก็เออเก่งเหลือเกินนะโอ้ยธนงธนูอะไรหลบได้หมดเออแต่โดนเมียเกาะปาก้อนหินก้อนหนึ่งไม่หลบ <laughs> หัวหนูหัวปูด <laughs> เออดูมาสามติดตอนนี้พระเอกฉันเสียบคนไปแล้วประมาณสิบคนขึ้นไปนะคะมือนี่เปื้อนเลือดตลอดเวลาค่ะคือเสียบปุ๊บเช็ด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 เสร็จโอ้ยแกเดินเก็บเก็บเช็ดมือเสร็จแล้วแกก็ไปเดินถังซื้อถังหูลูให้ลูก <laughs> เรื่องนี้นี่มันจะไม่มีฉากหรือซีนที่แบบรักกันนะเดินจูงกันไปเที่ยวตลาดมันเรื่องอื่นเลยเนี่ยไม่มี แต่มันก็จะมีพฤติกรรมแล้วก็เคมีบางอย่างที่บอกว่าสองคนเนี้ยแม่งรักกันเว้ย เออพระเอกนี่มองตาหวานใส่นางเอกตลอดเลยพร้อมพร้อมสวบตลอดเลยแต่ว่า <laughs> แต่แต่วันแต่งงานก็พูดไปแล้วไงว่าข้าไม่ต้องการความบริสุทธิ์ของเจ้า <laughs> เราก็อยากจะบอกฟู่อินซีไป มึงอย่า <laughs> แม้ตอนอยากให้เขาแต่งด้วยอะไรก็พูดได้ทำได้หมดอะ <laughs> แต่ถึงแม้ว่าว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีซีนที่มันรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ว่า มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าสองคนนี้เขามีความผูกพันแล้วก็มีพัฒนาการบางอย่างที่ทำให้สามารถ ที่ทำให้สองคนนี้ไม่สามารถจะปล่อยมือจากกันได้อะเออแต่มันสนุกนะมันสนุกจริงๆมันมันเป็นเรื่องราวที่มันแบบ หักเหลี่ยมกันไปหักเหลี่ยมกันมาไม่รู้ว่าจะเชื่อใจใครได้แม้กระทั่งเมียตัวเองก็เชื่อใจไม่ได้พ่อแม่ก็เชื่อใจไม่ได้พี่น้องก็เชื่อใจไม่ได้ คือมันไม่มีใครที่แบบ เชื่อใจได้เลย ทุกคนมีแผนอยู่ในนั้นหมดเลย แต่เออ ส่วนตัวแล้วอะทั้งเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะชอบบทของพ่อของนางเอกนะคะ เอ่อคนที่รับบทพ่อของจงหันยี่ก็คือคุณอี้เหวินไทนะคะบทมันค่อนข้างซับซ้อนด้วยนะคะเพราะว่าตัวละครน่ะ มีหลายบุคลิกนะคะแล้วก็วิธีการที่คุณที่พ่อของนางเอกเนี่ย แสดงออกต่อหน้าผู้คน มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตอนที่เขาอยู่กับเมียเป็นอีกอย่างหนึ่ง อยู่กับลูกเป็นอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่ราชสำนักเป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วจะบอกเลยว่าทุกๆคนในเรื่องเนี้ย เป็นแค่เบี้ยในหมาก เป็นหมากในกระดานของคนคนนี้มาตั้งแต่แรก พ่อของนางเอกนี่เป็นคนโลภโมโทสันรักตัวเองนะคะแต่สุดท้ายก็กรรมแหละกรรมล้วนๆเลยทำยังไงได้อย่างนั้นจริงๆหมากกระบาลนี้หมากกระดานเนี้ยที่เขาคิดว่าเขาจะชนะ แต่จริงแต่เขาก็แพ้แพ้เพราะว่าการกระทำของตัวเขาเอง สุดท้ายตัวเขาก็ไม่เหลือใครนะคะก็มันเป็นเรื่องราวของตระกูลตระกูลเดียวอ่ะคือมันวุ่นวายไปทั้งราชสำนักเลยนะฮะ <laughs> แต่ดิฉันชอบที่สุดเลยนะคะ คือคู่พระนางของเรานะคะ กิ่งทองใบรับรองแพทย์นะคะ คือเหยียบไปที่ไหนบรรลัยที่นั่นเลย <laughs> บ้านไหม้ ขนาดบ้านบ้านตัวเองพระเอกยังเผานะคะ เผาเผาบ้าน <laughs> อยากอยู่บ้านสาวเผาบ้านตัวเองเอาเด็ก <laughs> ไม่พกอะไรไปเลย พกแต่สัญญาแต่งงานกับลูก สองอย่าง ยอมใจพี่ฟู่เขาจริงๆนะคะอ่ะ ก็ขอจบการ recap แต่เพียงเท่านี้นะคะ เราคิดว่าเราจะ recap แต่ซีรีส์ที่ มีเนื้อเรื่องค่อนข้างแน่นแล้วเราก็คิดว่าเรื่องนั้นมันน่านำเสนอกันละกันนะคะ ถ้าซีรีส์บางเรื่องมันไม่มีปมให้เนี่ย ที่แน่นพอเราก็ไม่รู้จะเราจะไปวิเคราะห์อะไรออกมาให้ได้รับชมนะก็แต่เรื่องนี้คือเส้นเรื่องมันค่อนข้างแน่นซับซ้อน แล้วก็ทั้งเส้นเรื่องทั้งบุคลิกอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเรื่องนี้มัน dark มันไม่ได้ dark เพราะว่าโทนโทนเรื่องนะคะ แต่มัน dark เพราะเนื้อเรื่องที่มันซ่อนในนั้น แล้วก็สุดท้าย ใจคนมันยากแท้อย่างถึงจริงๆนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาซีรีส์ที่มีเส้นเรื่องแน่นครบรสหักเหลี่ยมเฉือนเฉือนคม พระเอกนางเอกทันกันแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ The Glory สองพันยี่สิบห้า สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง หากท่านชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เอ๋อด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ กับการ recap ซีรีส์แบบนี้ สวัสดีจ้า